บ้านผมอยู่ที่เชียงใหม่นี่นะครับวันนี้บางโรงเรียนเนี่ย คนที่เป็นคนไทยเชื้อสายไทยจริงๆที่เราบอกว่ามีสัญชาติไทยวันนี้ไม่ได้เรียนสักคนแล้วนะครับโรงเรียนอยู่ได้เพราะ พี่น้องชนชาติที่เป็นแรงงานข้ามชาติมาทำงานนะครับ ครูที่สอนได้ครูที่สอนทุกวันนี้นะครับ โรงเรียนยืนอยู่ได้ที่ยังไม่ได้ยุบเนี่ยเพราะว่ามันมีกลุ่มคนต่างๆที่หลากหลายเข้ามาอยู่ในสังคมไทย กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมมานพคีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล สัดส่วนชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับการเคารพในความแตกต่างและความหลากหลายเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญครับ ทำไมผมต้องพูดคำนี้ขึ้นก่อนที่จะอภิปรายในเนื้อหาใน มาตราที่หกครับท่านประธานครับ ผมได้ศึกษานะครับส่องดูในหลายๆประเทศนะครับ ผมคิดว่าประเด็นเรื่องการศึกษาเนี่ยที่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือเรื่องของการเคารพในความแตกต่างและความหลากหลาย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับผมคิดว่าการศึกษาเนี่ยการกำหนดวัตถุประสงค์และเป้าหมายเนี่ยจะมีความจำเป็นที่จะต้องเขียนให้มันครอบคลุม นะครับจึงจำเป็นที่จะต้องเขียนให้มัน บังคับกับเนื้อหาอื่นๆที่มันเป็นข้อเท็จจริงที่อยู่ในสังคม การศึกษาเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างให้คนที่อยู่ในประเทศเดียวกันเนี่ยรักกันก็ได้นะครับท่านประธานหลายๆประเทศเนี่ยก็สร้าง ประเทศ ด้วยการศึกษา นะครับจากหลักสูตรตั้งแต่เล็กๆไปถึง จนไปถึงเรื่องของการประกอบอาชีพนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของการสร้างทัศนะนะครับการสร้างวิธีคิด การสร้างความรู้ทักษะมันเลยเกิดความเข้าใจ และในโลกนี้ก็เหมือนกันครับท่านประธาน หลายประเทศเนี่ยใช้กระบวนการ การศึกษาหลักสูตรวิธีการ ก่อให้เกิดความแตกแยกและความเกลียดชังในในสังคม อันนี้ก็คือบทเรียนที่เราเห็น ในประเทศไทยก็เหมือนกันท่านประธานนะฮะ ที่ผ่านมาผมคิดว่าหลักสูตรที่เคยเกิดขึ้น นะครับโดยเฉพาะพวกผมที่เป็นพี่น้องชาติพันธุ์ชนเผ่าต่างๆนะครับหลักสูตรเมื่อก่อนยังเขียนเลยนะครับชาวเขาทลายป่า และวันนี้ผมยังยืนยันว่าแผนที่ป่าที่เหลือเนี่ยเป็นพื้นที่ของพี่น้องชาติพันธุ์ผมอยู่ทั้งนั้น หลักสูตรเขียนเลยนะครับว่าชาวขาวเนี่ยขายยาบ้าขายยา นะครับ เหมือนกันพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับ มันเรื่องหลักสูตรเนี่ยการเขียนนะผมคิดว่ามันหลักการมันเรื่องสำคัญนะฮะ ผมกลับมาตรงนี้ท่านประธานครับการเคารพในความแตกต่างและความหลากหลายเนี่ยจึงจะเป็นหลักการสำคัญที่จะต้องอยู่ในวัตถุประสงค์และเป้าหมายของการเขียนวัตถุประสงค์การศึกษาครับท่านประธานครับ การยอมรับความเป็นจริงว่าตัวตนสังคมไทยแล้วเนี่ย วันนี้เท่าที่นักวิชาการได้ศึกษาและสะท้อนมาว่าวันนี้มีไม่ต่ำกว่าห้าสิบแปดชาติพันธุ์ นะครับไม่ว่าจะอยู่ทางเหนือทางใต้ทางอีสานผมไปที่ จังหวัดตราดมีชนเผ่าชอง นะครับซึ่งก็เป็นคนส่วนหนึ่งของสังคมไทย ในภาคใต้ก็มีฮะในภาคกลางก็มีภาคเหนือก็มีภาคอีสานก็มี อันนี้คือข้อเท็จจริงที่มันอยู่ในสังคมไทยเราเรียกว่าเราคือคนไทย เราอยู่ร่วมกันที่มันมีความหลากหลายหลายคนอาจจะใช้คำว่าพหุสังคม พหุวัฒนธรรม ซึ่งข้อเท็จจริงมันอยู่ตรงนี้ครับท่านประธานนะฮะเพราะนั้นสิ่งที่มันขาดหายไปเนี่ยผมพยายามจะดูแล้วฮะ จะจะใช่หรือไม่ผมไม่ทราบนี่ต้องเป็นคำถามฮะ มีคำว่ามีความเป็นพลเมืองเนี่ยครับ ความเป็นพลเมืองตัวนี้ผมคิดว่าที่สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมไทยและสังคมโลกเนี่ยผมคิดว่า สิ่งที่มันขาดหายไปเนี่ยผมผมพยายามจะเน้นให้ ให้กรรมาธิการได้เห็นนะครับแล้วก็ที่ประชุมได้เห็นว่าการเขียน ให้เกิดความรักและความเข้าใจร่วมกันในความแตกต่างและความหลากหลายเนี่ยจะมีความจะมีนัยยะจำเป็นมาก ถ้าไม่เขียนแบบนี้ฮะท่านประธานครับคนที่จะไปกำหนดหลักสูตรซึ่งในมาตราแปดบอกว่าคณะกรรมการที่จะดูแลเรื่อง นโยบายทั้งหมดนะฮะจะเข้าใจไหมถ้าเราไม่เขียนล็อกไว้อย่างนี้เนี่ยถ้าเขียนให้เกิดความ เกลียดชังความแตกความแตกแยก ความไม่เข้าใจเนี่ยนี่ก็จะเป็นปัญหา ท่านประธานครับวันนี้เราต้องยอมรับนะครับหลายโรงเรียนนะครับเรามี กลุ่มนักเรียน มาจากหลากหลายเผ่าพันธุ์นะครับหลากหลายชนชาติ บ้านผมอยู่ที่เชียงใหม่นี่นะครับวันนี้บางโรงเรียนเนี่ย คนที่เป็นคนไทยเชื้อสายไทยจริงๆที่เราบอกว่ามีสัญชาติไทยวันนี้ไม่ได้เรียนสักคนแล้วนะครับโรงเรียนอยู่ได้เพราะ พี่น้องชนชาติที่เป็นแรงงานข้ามชาติมาทำงานนะครับ ครูที่สอนได้ครูที่สอนทุกวันนี้นะครับ โรงเรียนยืนอยู่ได้ที่ยังไม่ได้ยุบเนี่ยเพราะว่ามันมีกลุ่มคนต่างๆที่หลากหลายเข้ามาอยู่ในสังคมไทย โดยสรุปแล้วครับท่านประธานครับ ผมคิดว่าการเขียนวัตถุประสงค์ที่ ไม่ยอมรับข้อเท็จจริง ของสังคมไทยว่าด้วยเรื่องของความ แตกต่างและความหลากหลายตรงนี้ผมคิดว่าอันนี้คือเป็นประเด็นที่จะทำให้ ผู้กำหนด รายละเอียดหลักสูตรผู้มีอำนาจที่จะกำหนดทิศทางการศึกษาเนี่ย จะไม่สามารถที่จะเขียนในหลักสูตรหรือว่าทำให้เกิดผู้เรียนนะครับมีความเคารพ ในความแตกต่างและความหลากหลายได้ครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ